แต่ว่าช่วงแรกนี้เราจะมาปิดท้ายกันที่อาการของโรคโรคหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2012 นี่คือชื่ออย่างเป็นทางการของไทย
ค่ะ
เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายๆกับโรคซาร์สครับแล้วก็โรคดังกล่าวนั้นมีการเปิดเผยจากองค์การอนามัยโลกที่มีการแถลงผ่านทางเว็บไซต์ขององค์การอนามัยโลกนะครับว่าองค์การสาธารณสุขของประเทศอังกฤษได้มีการพบนะครับชาย 2 คน ชายคนหนึ่งอายุ 40 กว่าปีครับเป็นชาวกาตาร์ตอนนี้ยังอยู่ห้อง ICU แล้วก็มีลักษณะของการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้ขณะที่คนหนึ่งเป็นชาวซาอุดิอาระเบียอายุประมาณ 60 ปีคนนี้เสียชีวิต รายงานดังกล่าวทำให้หลายคนตระหนกนะครับว่าโรคดังกล่าวจะมีการแพร่ระบาดในประเทศใดบ้าง รวมไปถึงในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ยังยืนยันว่าไม่มีการแพร่ระบาด แต่เพื่อความสบายใจ Daily News TV วันนี้มีรายงานพิเศษมาให้ได้ติดตามกันครับ
เส้นหล่อจังเลย
เกิดการติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลันอย่างรุนแรง ที่รู้จักกันก็คือโรคซาร์ที่เริ่มจากประเทศจีนและแพร่กระจายไปทั่วโลก พบผู้ป่วยทั้งสิ้น 8,000 ราย และเสียชีวิตมากกว่า 750 ราย เชื้อดังกล่าวเป็นหนึ่งในกลุ่มเชื้อโคโรนาไวรัส แต่ในวันที่ 23 กันยายน 2555 ที่ผ่านมา ทางองค์การอนามัยโลกได้แถลงผ่านเว็บไซต์ หลังได้รับรายงานจากองค์การสาธารณสุขแห่งประเทศอังกฤษว่า พบผู้ป่วยชายหนึ่งรายเป็นชาวกาตาร์อายุ 49 ปี ป่วยเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2555 ด้วยอาการโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันและไตวาย โดยห้องปฏิบัติการยืนยันเป็นเชื้อไวรัสในตระกูลโคโรนาไวรัส ซึ่งตอนนี้อยู่ในห้อง ICU และอีกรายที่ติดเชื้อคล้ายกับรายแรกเป็นชาวซาอุดิอาระเบียอายุ 60 ปี เสียชีวิต ทางกระทรวงสาธารณสุขมีการประชุมหารือเบื้องต้น การพบเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในต่างประเทศ ว่าเชื้อดังกล่าวเป็นหนึ่งในกลุ่มโคโรนาไวรัสที่มีอยู่หลายชนิด รวมทั้งชนิดที่สามารถก่อให้เกิดโรคไข้หวัดและโรคซาร์ได้ในทั้งคนและสัตว์
สำหรับโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศกาตาร์และซาอุดิอาระเบียในขณะนี้เนี่ยก็เกิดจากเชื้อเรียกว่า เชื้อไวรัส โคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2012 นี่นะครับก็มีอาการที่สำคัญคือ เป็นหวัดเริ่มจากหวัดแล้วปอดบวมแล้วก็ไตวายแล้วก็เป็นในอวัยวะอื่นๆในร่างกาย
ที่ประชุมเห็นชอบให้ตั้งชื่อไทยว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2012 ซึ่งตัวเพาะเชื้อโรคไวรัสชนิดนี้ยังระบุได้ไม่แน่ชัด อาการติดเชื้อโคโรนาไวรัสในระบบทางเดินหายใจอาจทำให้เกิดไข้ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไอ โดยในทารกจะมีอาการรุนแรง อาจมีลักษณะถึงปอดอักเสบด้วย การติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารมักพบบ่อยในเด็กแรกเกิดและอายุน้อยกว่า 1 ปี หรือพบในผู้ใหญ่ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง โดยพบเชื้อได้แม้ผู้ป่วยไม่แสดงอาการ และไม่มีฤดูกาลเกิดโรคที่แน่นอน ระยะฟักตัวของโรคโดยเฉลี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 2 วัน หรืออาจมากกว่านั้น คือใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 วัน การแพร่เชื้อโรคมาจากการสัมผัสทั้งจากการสัมผัสโดยตรง และจากการสัมผัสโดยทางอ้อม กับสารคัดหลั่งจากทางเดินหายใจ หรือแพร่กระจายเชื้อฝอยละอองน้ำมูก น้ำลายจากผู้ป่วยที่มีเชื้อโรคการไอ หรือจาม ระดับความรุนแรงของโรคระบาดชนิดนี้แบ่งได้ 4 ระดับ คือระดับที่ 1 มีการระบาดในประเทศอื่น แต่ยังไม่มีผู้ป่วยในประเทศไทย มาตรการคือแจ้งเตือนและเตรียมความพร้อม ระดับที่ 2 มีผู้ป่วยในประเทศไทยแต่ยังไม่แพร่ระบาด หรือยังอยู่ในวงจำกัด ระดับที่ 3 คือมีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ แต่มีการสูญเสียในด้านการป่วยเสียชีวิต ใกล้เคียงกับโรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆ ระดับที่ 4 มีการแพร่ระบาดในวงกว้าง พบผู้ป่วยอาการรุนแรงมากถึงเสียชีวิต ซึ่งในประเทศไทยตอนนี้อยู่ในระดับที่ 1
สำรวจดูแล้วก็ไม่พบ การแพร่กระจายโรค อย่าง รวดเร็วในหมู่ครอบครัวเดียวกันและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเพราะฉะนั้นก็ให้ความมั่นใจระดับหนึ่งว่าโรคนี้คงจะไม่แพร่ระบาดรวดเร็ว
อย่างไรก็ตามวิธีป้องกันคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่คุกคีใกล้ชิดกับผู้ป่วย ควรล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่ โดยเฉพาะเมื่อสัมผัสกับสารคัดหลั่งจากผู้ป่วย ก่อนรับประทานอาหารและหลังขับถ่าย ควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่แออัดหรือที่ชุมชนที่สาธารณะที่มีคนเป็นจำนวนมาก เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรค อาทรพุกสุขถ่ายภาพ ปภพรนักน้อย เดลินิวส์ทีวี รายงาน
ก็เป็นรายงานจากคุณประภาพรนาคน้อยนะครับที่แสดงให้เห็นว่าโรคดังกล่าวเนี่ยยังมาไม่ถึงประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามต้องมีการระมัดระวังห้ามประมาท
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเปิดใจเปิดบ้านกันหน่อยสำหรับกรณีของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์นะคะเมื่อเช้า
ครับ
Daily News ได้มีโอกาสต้อนรับพี่ชายแล้วด้วยแล้วก็มีการให้ปากคำบางอย่างนะคะที่จะเป็นประโยชน์ต่อคดีนี้เป็นอย่างมากช่วงหน้าติดตามตรวจสอบด้วยกันค่ะ
ครับ